เฮ้ยรีบไปไหนเนี่ยการ์ด
รีบมาถ่ายคลิปดิพี่
โอ้โห
โอ้โห วันนี้เอารถเด็ดมาเอารถเด็ดมาโชว์เป็นไง
รีบขนาดนั้นเลย
ซิ่งไหมไหนไหนพี่ตั้มจะโชว์รถเด็ดอะไรอ่ะ
เอ้าวันนี้เรามี Pajero Sport 2 คันพี่การ์ด
เอาสองคันเลย
ใช
เพิ่ง่เข้ามาด้วยนี่
ใช่รถเพิ่งเข้า
เปิดรายการก่อนพี่กับคู่ซี
ซู
ซูโม
โม่
EP ที่
22
22
วันนี้มีรถอะไรครับพี่การ์ด
โคตร
อ่ะ
วันนี้มีรถอะไรครับพี่ตั้ม
Pajero Sport ครับพี่การ์ด
สปอร์ตเนาะ
ใช่
สองคัน
2 คัน2 สีเหมือน เดิม
black and white
เย้
ดูคันไหนก่อนคันดำก่อนพี่ตั้มอันนี้เพิ่งเข้ามาเลยใช่ปะ
คันดำก่อน ใช่ครับใช่ครับลูกค้ามาขายหน้าเต็นท์เนาะ
ขายหน้าเต็นท์
พร้อมทะเบียนด้วยพี่การ์ดดูดิ
รถบ้านดิบๆเลย
ใช
ทะเบียน่ก็สวยด้วยรุ่นไหนครับพี่ตั้ม
ทะเบียนให้ด้วยนะครับ 3.2 GT
เฮ้ย 3.2 นี่
ใช่ครับ
ท็อปเลยนะ
เป็นท็อปสุด
ท็อปสุดเลยนะโอ้โห
ดีเซลด้วยนะไม่ใช่เบนซิน
มีบันไดข้างก็คือเวลาขับคือไปอย่างนี้เลย
แล้ว ใช่
เท่ๆ
ก็เอา
ไม่ใช่นะ ปีนขึ้นรถเฉยๆ
มือขวาล้วงกระเป๋า
อ๋อ สองเท้าขึ้นมา ไม่ใช่เป่ารถเมล์พี่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ
โอเค
โอเคอันนี้เครื่อง 3,200
ใช่ครับตัวท็อปสุดเลย
ตัวท็อปสุดเอ้ยตัวท็อปสุดนี่เกียร์ four หรือเปล่าพี่ตั้ม
มาดูตรงนี้นี่
ไหน
เกียร์ four เกียร์ four เกียร์ four
เกียร์ four อ๋อคือปรับ manual ได้
โอ้หายากมากเลย ใช่ครับ
นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเนาะ
ใช่ใช่คือสามารถเปลี่ยนเกียร์ในขณะที่เราเคลื่อนที่ได้นะครับความเร็วไม่เกินประมาณ15
อืม
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
เข้าไม่ว่าจะเป็น 2L
อืม
4L
อืม
2 2H
อืม
ได้หมด
หน้าฝนแบบนี้น่าใช้มากๆใช่ไหม
นะครับ เหมาะมากเลยครับสถานการณ์ช่วงนี้ใช่ครับ
เวลาออกทริป
ขึ้นเขาลงห้วย
ไม่ต้องกลัวติดลงติดหล่มไม่ต้องกลัวเลย
<laughs> ใช่
พวงมาลัยก็พร้อมมากับ multifunction ใช่ไหม
สบายเลยพวงมาลัย multi ด้วยใช่ครับพร้อม cruise control นะครับปรับเปลี่ยนโหมดที่พวงมาลัยได้
อันนี้ได้ข่าวว่าเข้ามาเมื่อวาน
นะ ใช่รถเพิ่งมาเลยพี่กัส
โอ้โหได้สภาพนี้อันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ย
กิ ฟเลยครับนี่ให้ลูกค้าเห็นสภาพเดิมๆเลย
เนาะ
นี่เบาะหนังมาจากโรงงาน
ข้างในก็สีเบจ
มี scuff plate เรืองแสงนะฮะ scuff plate เรืองแสง นี่เบาะหนังแท้เจาะรูระบายอากาศ
นะครับ มองข้างนอกนี่เหมือนโบเลยนะพี่
โบนี่คือ
ก็พี่บอกว่าข้างในกิฟข้างนอกก็เป็นโบเฮ้ย
อ๋อ <laughs>
อย่างใช่ปะ
เหมือน
เหมือนนะ ไม่ตกใจแล้วเฉียบป่ะหวานเจี๊ยบเนอะอ้าวโอ้ยนี่เบาะพับได้
ใช่ครับ
เนาะ
เบาะแถว 3
สไตล์ปาเจโร่เขาแหละนะครับ
ก่อนดูเบาะเรามาดูนี่ก่อนดู
อ่ะ มีแอร์หลัง
ใครๆว่าร้อนเนี่ยมีแอร์แถว3ด้วย
อ่าฮะ โอ
เป็นไงครับ
้ ดูคันกิ๊บกิ๊บอีกคันนี้พี่ตั้ม
อ่ะ มา
เห็นบอกว่าอันนี้น้องแบล็ก
น้องแบล็ก
เนาะน้องแบล็กไหนดูน้องไว้บ้างพี่ ไหนพี่น้องไว้
นี่ไง
อ๋อ
คันนี้ 2.5 GT
เฮ้ย minor change แล้ว
Minor Change แล้วต่างกับตรงนี้ยังไง
ตัวนี้เหรอกระจังหน้า
ใช่ครับ กระจังหน้าใช่ไหม
คล้ายๆ คล้ายๆนะครับ
มีอะไรที่ไม่เหมือนไหม
กันชนหน้า ชุดแต่งคิ้ว
คันนี้มีชุดแต่งใช่ใช่
อันนี้ปีอะไรครับพี่ตั้ม
2014 ครับพี่การ์ด
14 กันเลยทีเดียว
จดทะเบียน 2015
ปีใหม่แล้วเนาะก็ได้ปีจดด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
โอ้ยตัวนี้มีที่
โปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็น
ใส่ซิมการ์ดใส่ ไม่ใช่ใช่ไหม
ซิม iPad
อ๋อซิมไม่ใช่พี่ที่ล้างไฟหน้า
ที่ล้างไฟหน้า
โคมหน้านี่แหละก็คือกดปุ่มเนาะไฟเปิดขี้โคงขี้โคลน
ใช่ใช่ แล้วมันจะยื่นออกมา
ฉีดปูดฉีดปูดเนาะ
เลย
ไฟเป็น LED แล้วเนาะ
ไฟตัดหมอกเป็น LED อันนี้เป็นของแต่งนะฮะ
โอ้ยพี่ตั้มนี่จะบอกว่าซูโม่เอาอีกแล้วเหรอให้แม็กอีกแล้วเหรอ
โอ้โหอันนี้ลายยอดนิยมด้วยพี่การ์ดเป็นไง
ฮะ โอ้ four wheel drive ไปเลย
TE 37ขอบ16
กับยางนี่ถือว่าแบบโคตรลุย มี rack หลังคาให้
พับรถได้หมดใช่
นะครับ บันไดข้างให้อีกแล้วนะครับ
คันนี้มีช่วงล่างด้วยพี่การ์ด
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยนี่เซ็ตช่วงล่างให้ด้วยเหรอ
เห็นไหมเห็นช่วงล่างไหม
เตรียมพร้อมออกทริป
ใช่ ลุย
นะข้างหลังเป็นไงบ้างครับพี่
ดูครับตบก่อนตบทีนึง
โอ้
อ๋อ
ก็โชว์แถวที่3 ให้แล้ว
โชว์บอร์ดแถว 3
เนาะว่านั่งสบายเนาะ
นี่แอร์เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมแอร์ไม่ได้มีฝั่งนี้ย้ายมันตรงกลางแทน
โอ้ย3ตอนเลยนะ
มี 3แถวอะ
เขาเรียกว่านั่งไม่ว่าจะนั่งตอน1ตอน2ตอน 3ก็คือได้ความเย็นหมดเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ธรรมดา
อ๋อตัวตึงอ่อนนุช
ไม่ธรรมดา
ตัวตึงอ่อนนุช
อะไร
เฮ้ยอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เนาะเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่อะไรเนี่ย
หน้าจอสิครับนี่มี
ฮะ
Android ด้วยอันนี้ไปติดเพิ่มมาทีหลัง
Android เพิ่มมาที่หลังลองขอดูได้ไหมพี่สตาร์ทดูได้ไหม
ใช่ ได้เลยสบายมากนี่ไงอึ๊บชื่อ นี่ พวงมาลัย multi นะครับมี Paddle Shift
Paddle Shift มีให้แล้วเนาะอันนี้ตัว Minor Change เครื่อง 2005ก็มี
นี่ ใช่
Paddle Shift แล้วเนาะ
เครื่อง 2005 ก็มีแล้วขอแค่เป็นตัว GT นะครับ
นี่กรอบคือเข้ารูปมากเลยนะพี่นะก็คือตรงรุ่นแหละเนาะ
ตรงรุ่นน่ะ ตรงรุ่นเลย
แล้ว
อันนี้เป็นขับสองใช่ไหมพี่ตั้ม
ขับ 2
ใช่ครับขับ 2ตัวนี้ขับ2
ถือว่าสภาพยังโอเคเลยนะกับปาเจโร่เนี่ย
กิฟเลยอ่ะ
คือ ปาเจโร่เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งที่พี่ตั้มมารีวิวนะครับคือ
ชอบตรงไหนครับ
มักจะได้ออปชั่นและลูกเล่นครบนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift
ในงบเท่ากัน
นะครับ มีให้หมดนะครับแต่บางคนชอบ
อือหือ
Fortuner ราคาอาจจะแรงกว่าแหละนะครับแต่ว่าพอเป็น
ได้
Pajero เนี่ยคือราคาเบาลง
พูดง่ายคือเป็นแบรนด์รองที่
นะครับ ใช่ ออปชั่นครบอ่ะ
ให้ออปชั่นมาคุ้มราคา
จริงนะครับไม่ว่าโฉมไหนเนี่ยผมชอบปาเจโร่มาก
นะครับ อ่า
ด้วยการเคยขี่ปาเจโร่แล้วแหละ
ครับ
นะครับพอดีไม่มีค่างวด
แฟนพันธุ์แท้นะ
ก็เลยปล่อย
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่นะ
ฮะ
ไม่ใช่นะเอาเปลี่ยนไปละแต่ชอบพี่ feel ปาเจโร่นี่ชอบมาก
อ่า ครับ
ด้วยออปชันเนี่ยพาผู้หญิงพาลูกพาเมียไปได้นะครับ
ใช่ครับ นี่เป็นไง
นี่หน้าจอ Android นี่ search Google ได้นะครับลิงก์กับ
Android ใช่ใช่
mobile ได้แหละผมชอบตรงนี้มาก
เห็นปะ
นะครับ
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้คือลิงก์มาจากหน้าจอข้างหน้าละนะครับนะตากล้องมาดูนะครับ เวลาถ่ายจากกล้องอาจจะมัวๆนิดนึงเนาะแต่จริงๆแล้วชัดใช่
คือ จอหน้ายังไงจอหลังอย่างนั้นเลย
แล้วก็มีแอร์หลังตอน2ผมถือว่าเย็นสบายทีเดียว นะครับเนาะนั่งแล้วรู้สึกแบบ
อ่า
นี่พี่ตั้ม
คุ้มอ่ะ ครับ
ตอน2ไม่ใช่เอนไม่ได้นะพี่ปรับเอนได้
เห็นได้นะ
บางคนนั่งหลังตรงบางคนอยากจะเอนนอน
เอ็นได้อีกสุดเลยไหมอ๋อโอ้ยได้สุดอีก
ได้อีก ใช่
เอ็นได้ นี่
มีจอกลางใช่
นี่โลโก้ไอ้นี่คือติดมาจากโรงงานเลยครับพี่การ์ด
โรงงานฮะโรงงานฮะ
โอ้โห
บอกให้ฮะ
ถึงว่าเห็นไหมมีโลโก้ Pajero Sport
ใช่มีโลโก้ของแท้โรงงานครับ
ใช่
คันนี้มันผ่อนเท่าไหร่ครับพี่
ผ่อน10,000 เดียว
อะไรนะ
ผ่อน10,000 เดียว
ถามจริง
จริง
เฮ้ยอย่าพูดเล่น 10,000 เดียวออกรถเท่าไหร่
ถูกไหม ออกรถ0 บาท
0 บาท
ใช่ครับ
อีกแล้ว
ใช่
โอ้โหเนาะใครสนใจ
เหมือนเดิมครับซูโม่จัดให้
จัดให้อีกแล้วใครสนใจนะครับก็ ทักคอมเมนต์หรือโทรเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะครับเนาะ
ได้เลยหรือใคร
ผมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นน้องแบล็ก
ใช่
นะครับสีดำนะครับ
น้องแบ็คขับ 4
ขับ 4กับน้องไว้ขับ2 นะครับสนใจก็คอมเมนต์กันได้นะครับหรือโทรเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะครับ
น้องไว้ขับ2 ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมารีวิวอะไรก็เดี๋ยวว่ากันที
เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งใช่ครับใครอยากให้รีวิวอันไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
คอมเมนต์มาได้นะครับก็เราจะเอารถดีๆนะรถใหม่ๆนะพยายามอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนกับคู่ซี
ใช่ครับ ใช่ ซู
ซูโม่
โม่
เดี๋ยวเมื่อกี้รีบมาถ่ายคลิป
จะไปไหนต่อ
ไปกินข้าวต่อ ใช่ใช่ใช่
รีบมาแล้วก็รีบไปนะ
เดี๋ยวผมอาจจะยกหน้าหน่อยพี่ หนึ่ง ยกหน้าหน่อยพี่